วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้ครับก็จัดให้เน้นๆกันอีก สาม คู่ เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลลีกแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมหลังครับเป็นทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยชนะไปได้ สอง เกมแมนซิตี้ชนะ สอง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งสเปอร์พวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งแมนซิตี้ครับพวกเขาชนะ ห้า เกมรวดเลย เป็นเกมที่น่าจะเปิดแลกกันเข้มข้นน่าดูครับสเปอร์เป็นประเภทที่บุกไม่มีถอยอยู่แล้วส่วนแมนซิตี้เนี่ยดูครบเครื่องลงตัวกว่าในส่วนของเกมรับและเกมรุกอย่างไรก็ตามครับเนื่องจากเป็นเกมนัดรองสุดท้ายที่มีความเดิมพันค่อนข้างสูงกันทั้งคู่และบีบหัวใจเป็นอย่างมากแมนซิตี้เนี่ยหากออกนำได้พวกเขาก็น่าจะขึ้นไปหลังจ่าฝูง ในก่อนนัดสุดท้ายทันที และไม่น่าจำเป็นต้องโหมเอาประตูมากมาย คิดว่าวันนี้นะสเปอร์เนี่ยน่าจะแพ้ไม่ขาดเพราะแมนซิตี้วันนี้น่าจะมาเล่นหวังผลฉะนั้นคู่นี้ครับให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์แล้วกันครับคิดว่าวันนี้แพ้ไม่ขาด คู่ต่อมาครับศึกลาลิก้าสเปนวันนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาราเบสเฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นเรอัลมาดริดชนะไปถึง สี่ เกมและเป็นอาราเบสชนะไปได้ หนึ่ง เกมฟอร์ม ห้า เกมหลังของเรอัลมาดริดครับพวกเขาชนะไป สี่ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของอาราเบสชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกม เรอัลมาดริดครับเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนนานแล้วแต่ก็ยังเร่งเครื่องอย่างต่อเนื่องหากมองจากฟอร์มครับเข้าวินมา แปด เกมติดต่อกันแล้วอีกทั้งฟาดชัยในเบอร์ดับเบิลยูเนี่ยสิบเอ็ด จาก สิบสอง เกมที่ผ่านมาและยิงไปถึง สิบเก้า ประตูเสียแค่ สี่ ประตูเองส่วนอาราเบสครับเล่นอย่างสบายใจเพราะรอดตกชั้นแล้วส่งผลให้ฟอร์มแจ่มเก็บชัยมา สาม จาก สี่ เกมนัดล่าสุดเนี่ยแต่ว่าผลงานนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าสักเท่าไหร่สำหรับอาราเบสเนี่ยคิดว่าวันนี้อาราเบสน่าจะปล่อยจอยและโดนเรอัลมาดริดเนี่ยที่เล่นในบ้านที่เบอร์นาเบลเนี่ยและคู่สุดท้ายครับลาลิก้าสเปนวันนี้คิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของบียาเรอัลเฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมเป็นคิโรนาชนะได้ หนึ่ง เกมและเป็นบียาเรอัลเนี่ยชนะไปได้ถึง สี่ เกมฟอร์ม ห้า เกมหลังของคิโรนาครับพวกเขาชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งบียาริวชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน ต้องเล่นเพื่อเป้าหมายของตัวเองด้วยกันทั้งสองทีมครับ โดยทางฝั่งคิโรนาเนี่ยมองถึง สาม คะแนนเพื่อแย่งรองแชมป์กับบาร์เซโลนา ส่วนทางฝั่งของบียาร์เรอัลครับก็หวังเกาะหนึ่งในแปดเพื่อลุ้นตั๋วยูยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ช่วงหลังครับฟอร์มเกมเยือนขาดความแน่นอน เมื่อสะกดชัยชนะในครั้งแรกในรอบ สาม เกมหลังเนี่ยล่าสุดออกไปแพ้เซลตาบิโกอีกทีมท้ายตาราง ส่วนทางกับเจ้าบ้านครับที่ฟอร์มดีต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็เล่นอย่างดุดันด้วย ถ้าเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาเก็บชัยจาก เก้า เกมใน สิบ เกมหลังที่ผ่านมาเลยแถมยิงกระจายอีกสำหรับวันนี้คิดไม่ยากครับ ขอเลือกเชียร์หน้าบ้านที่คิโรนาได้เลยครับ สรุป สาม คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับ ชอบหน้าบ้านหมดเลย ให้ลองไว้ที่สเปอร์ เรอัลมาดริดและก็คิโรนาก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี เจมเต็มข้อทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ